สวัสดีครับพบกับเรานะครับในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรื่องงามยามดีนะครับ อยู่ที่ศูนย์โคชศึกษานะครับ อันนี้ ป๋าสมหมายนะครับมี
อ๋อป่าสมไม้วะ
ได้เรื่องงามยามดี
เออ
เสริมหล่อครับเสริมหล่อ
เสริมหล่อ
เพราะว่า ยาวแล้วครับ ยาวแล้ว
ยาวมากเลยเนาะ
ยาวมากแล้วครับ เสริมหล่อครับเสริมหล่อ
ยาวมากเสริมหล่อนะคะ
ฮะ
<laughs> วันนี้ก็บรรดาควานเนาะ มากันเยอะนะวันนี้ ดูพ่อใหญ่นุ่นก็ไม่รู้ทำอะไรนะครับดู
หลวงพ่อ โอ้หลวงพ่อ
หลวงพ่อไม่ได้ยินครับกำลังตั้งใจอยู่
หลวงพ่อ
วันนี้มากันหลายช่องหลายท่านนะคะนี่
โอ้วันนี้นะครับหลายๆช่องชนกันนะครับ
ช่อง เป๊ปซี่ก็มานะครับสองผัวเมียนี่แอบทำอะไรอยู่นะครับ
อันนี้คือดักซุ่มรอนะครับ
ซุ่มอยู่ว่าจะเอาอะไรดี
รอจังหวะรอจังหวะนะครับ
รอจังหวะอยู่
เพราะว่าตอนนี้เยอะเหลือเกินนะครับ
โอ้นุ่น อะไรนะ
ผ่านออสก็มานะคร
ออั
บ
สก็มากับ สีภรรยาครับ
โอ้ มากับ
พยาบาลอ๋อ
นางพยาบาลครับ โอ้
อ๋อสาวนึกว่า
น้องสาวครับมากับน้องสาว
เป็นพยาบาล
โอ้ วันนี้ก็เจอกันหลายช่องนะครับวันนี้
ตอนนี้ ก็กำลังทำพิธี
พิธีแล้วก็จะเริ่มผูกหัวแล้ว
เส้นอยู่นะคะ ฮะ เราไปดูพิธีการทางโน้นไป
เราจะเอาจริงๆแล้วนะครับทีนี้
สอน อันนี้คุณจะทำอะไร
จะเริ่มผูกหัวแล้วครับ
โอ้จะเริ่มผูกหัวพิธีเริ่มขึ้นแล้ว
เพราะว่าเขาเริ่ม ผูกอะไรนะขอสลิงเกลียวแล้วครับเราก็เริ่มผูกหัว
ของเริ่มขึ้นแล้วใช่ไหม
เริ่มขึ้นแล้วครับต้องปลุกเสกไว้ก่อนนะครับ
ปลุกเสกก่อนมา เดี๋ยวเราจะพาไปดูพิธีการนะคะตอนนี้ คือหมอช้าง รุ่นใหญ่เลยเนาะหมอช้างที่รุ่นที่แบบ
รุ่นสุดท้ายนะครับรุ่นนี้
รุ่นสุดท้ายเนาะรุ่นสุดท้ายแล้ว ที่เคยไปคล้องช้างมานะคะ นี่ต้องเอาหมอช้างแบบนี้นะคะ มาทำพิธีตอนนี้ คุณปู่บุญมาเนาะ กำลังเป่า
สลิงเกลียวครับ
สนิงเกลียวอยู่นะคะ
ช้างก็เริ่มพิธีแล้วอันพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ
เริ่มพิธี
ของชาวกวยนะครับ พิธีการเสริมหล่อแต่งหล่อให้พลายสักใบนะครับ
ญาติพี่น้องมาเยอะค่ะ ปู่มีก็มา ไอ้โทรศัพท์กิบมองจุด มองถ่ายคลิปดอกไปให้นางไรสด ดอกปอเหาะแน่นะ ก็ลืมมันค่ะหนู อะไรคะโอ้ <laughs> พ่อใหญ่ตรงเงินก็มานะพ่อใหญ่ตรงเงิน ญาติพี่น้องก็มาเส้นนะคะ เพราะว่านี่คือพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ของชาวช้างนะคะ
ครับนี่คือพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ของชาวกวยนะครับ และการเสริมหล่อให้ช้างนะครับ ไม่ใช่ว่า จะทำได้เลยนะครับ ต้องมีพิธีนะครับ เสริมหล่อหรือว่าจะ ทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ต้องมีบรรพบุรุษนะครับ เป็นผู้นำ ทำพิธีแต่ละอย่างนะครับ มากันหลายๆช่องนะครับวันนี้ นี่ช่องอะไรเนาะนี่เนาะ นี่ช่องระงำหรือเปล่าครับ
สวัสดีครับ
<laughs> นี่ก็ผู้ช่วยก็ พลายเป๊ปซี่นะครับ จะไปไหนก็ต้องมีด้วยนะครับ FC ครับ FC
ครับ
<laughs> นี่ก็จะเป็นศาลพระกรรมของเรานะครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมีการเสี่ยงทายดูคางไก่นะครับ ว่า คางไก่ของเรา ในครั้งนี้ จะสวยไหมครับ จะทำอะไรต้องมีการเสี่ยงทายนะครับ ตอนนี้คือกำลังดูคางไก่นะครับ เสี่ยงทายนะครับ แล้วครับดูแล้วครับตอนนั้นครับ จากหมอช้างนะครับ ที่เคยไปคล้องช้างจับช้างมาสมัยแต่ก่อนนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่
ตัดใบนี้นะ ตัดใบนี้ไปเลย อยู่ในบนกองกล้วยเนาะ
ดูคางไก่ก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับ การเสี่ยงทายครับการเสี่ยงทาย มือสั่นหรือเปล่าเนาะ ฮะมือสั่นหรือเปล่าเนาะ
จัดแล้วนั่นตรงผู้เช่าตรงสัตว์แล้ว ที่บ่ แหมบ่คุณจัดนี่
ของเรา
คือผู้เช่าตรงสัตว์บ่
โอ้ยนี่
โอ้คางไก่อยู่นู่นนะครับ โอ้ดูผิดนะครับดูผิด
โอ้นี่
โอ้ โอ้ยกลับรวยกว่าตู้แล้ว โอ้
สวยมากเลยครับ
สวยครับสวยโว้มักเวียนเลยทุ
สวยมากเลย
โอ้สวยครับสวยสวยสวย
โอ้นั่นไปสอง
โอ้กางไก่สวยมากนะครับกางไก่สวยมากนะครับโอ้อลังการ ตอนนี้นะครับเราก็จะทำพิธีการวัดนะครับ ว่างาของเขาจะ ตัดอยู่หรือว่าแต่งอยู่ช่วงไหนนะครับ นี่ครับ นะครับก็กำลัง เขา ก็ กำลังนะครับกำลัง โอ้ไม่มีจุดเลยนะครับเพราะว่าเต็มนะครับมาหลายๆช่องนะครับ ไม่ว่าช่องไหนครับมาเยอะแยะเลยนะครับวันนี้ หาโฟกัสยังไม่เจอครับหาโฟกัสยังไม่เจอนะครับ หาจุดมองหาจุดมุมยังไม่เจอเขานะครับ นี่ โอ้ยเจอแล้วครับเจอแล้ว ลองตกลงกันนะครับว่าจะเอาตรงไหนนะครับ โอ้ เหมาะมากนะครับตรงนี้ก็ตรงที่ขีดไปนะครับที่เราจะ ทำพิธีการตกแต่งนะครับแต่งหล่อหรือเสริมหล่อให้กับ ลายสักใบนะครับ วัดแล้ววัดอีกนะครับเพื่อความมั่นใจนะครับ ได้ขนาดที่เหมาะสมแล้วนะครับกับ การตกแต่งเสริมหล่อ ของพลายสักใบนะครับ เหมาะแล้วนะครับ โอ้ช่องพลายทองเงินนะครับมา ตัดหน้านะครับ โอ้ คนเราจะจอบมองอยู่ตั้งนานนะครับ โอ้ ครับตอนนี้นะครับก็ถึงเวลานะครับได้ฤกษ์งามยามดีนะครับตอนนี้ ครูบาใหญ่นะครับหมอช้างเนาะ พ่อใหญ่บุญมานะครับจะเป็นเจ้าพิธีในการเสริมโลงให้กับ พลายสักใบในครั้งนี้นะครับ ก็เริ่มแล้วนะครับตอนนี้นะครับพิธีอันสำคัญ ตอนนี้เริ่มแล้วนะครับกับ
พิธีการสำคัญที่ทุกท่านรอคอยก็เริ่มแล้วนะครับตอนนี้ โดยครูบาใหญ่นะครับเจ้าเถื่อนปู่บุญมานะครับ กำลังจะทำพิธีนะครับ ประพรมน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
บะมากบะมาก
นะครับตอนนี้ก็ เริ่มนะครับพิธีซื้อรอครับพลายสักใบครับ
บดขี้มักบดขี้
คุณตาบุญมานะครับ
ขี้
หมอเท่าหมอหลวงนะครับผม ขอเริ่มนะครับตอนนี้
อ๋อเริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้วพิธีอันสำคัญอันศักดิ์สิทธิ์
เพียงสำคัญสิทธิ์ของเราชาวช้างครับ
ก็จะให้
เราได้ที่แล้วนะครับ
หมอช้างเป็นคนตัดก่อนนะครับ
ทางเจ้าของ
เริ่มนะครับก็
แล้วก็จะ
ช้าง
จะให้
ตามด้วย
เจ้าของช้างเป็นคนเสริมรอให้ก่อนนะครับผม
เจ้าของช้างเป็นคนตัดนะครับ
ครูบาใหญ่ก็
เป็น พ่อของควานสมหมายนะครับผม
เอาแล้วนะครับ
ได้ที่แล้วนะครับ
เริ่มก่อนนะครับ
ว่าอยู่ขนาดไหนนะครับผม ตัดเสมอไหนนะครับ
เอาแล้วนะครับเริ่มแล้วนะครับ
เริ่มเลยนะครับเสริมรอ พอพลายก็ยืนนิ่งให้เสริมรออย่างดีนะครับผม
เพราะว่าเราทำพิธีแล้วนะครับเขาก็ยินยอมแล้วนะครับ
ที แล้วก็เขาก็ยินยอมให้เสริมรอนะครับผม
ยินยอมให้เสริมรอแล้วนะครับ
ก็ เรียนนะครับ
ตอน
เรียนเป็นควาน
ตอนนี้ก็เริ่ม
นี้ควานก็ช่วย
เติม
แล้วนะครับ
กันนะครับช่วยกัน
นี่คือการ ตัดแต่ง งาช้างนะครับเสริมหล่อให้กับพลายสักใบนะครับ เพื่อความสมดุลของช้างนะครับ ในการใช้ชีวิตประจำวันของเขา
โอ้ยังไงก็ยังเหลือยาวเหมือนเดิมนะครับเหลือยาวเหมือนเดิม
โดยเราก็ไม่
ก็เหลือประมาณเม็ดกว่าครับ
ได้มีเจตนาสื่อในทางที่จะเป็นการ
ถ้าซื้อโลไปก็เหลือประมาณเม็ดกว่า
ทรมานช้างหรือว่าทำร้ายช้างทำร้ายเขาแต่อย่างใดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนมือกันหลายๆคนนะครับผมร่วมด้วยช่วยกัน
เดี๋ยวรออีกข้างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็ใกล้จะขาดแล้วนะครับ
เตรียมผ้าขาวมารองรับ รอรองรับครับเอาผ้าขาวไปรอง
ขาวๆนะครับมาเพื่อจะรองรับ งาที่เราเสริมหล่อให้เขานะครับ ต้องทำเช่น โอ้ครับรองรับแล้วนะครับ โอ้ ครับไม่มีช่องเรามองไม่เห็นนะครับ <laughs> ช่องเราคือหลบมุมนะครับช่องเราคือหลบมุมนะครับ เสร็จแล้วนะครับอีกข้างหนึ่งนะครับรออีกข้างหนึ่งนะครับ ก็ใกล้จะสำเร็จนะครับการแต่งหรือว่าเสริมหล่อให้กับพลายสักใบนะครับ ตอนนี้งาก็จะดูว่า ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับทั้งใหญ่ทั้งยาวอ๋อ ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับทั้งใหญ่ทั้งยาวทีนี้ ไม่เลียวแล้วนะครับ
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
อ๋อ โปรด
ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งแข็งด้วยครับนี่
ทั้งแข็ง
แข็ง แข็งมากเลยงาช้าง
งาช้างนะครับไม่ใช่เหล็กนะฮะ <laughs> เอายังไงก็ฝากติดตามนะครับในช่องพลายแสมสัตว์ขวัญเมืองด้วยนะครับสวัสดีครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์
ตีนอกไปกดปีกดนี่
กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับเพื่อจะได้รับชมในคลิปใหม่ๆของเรา สวัสดีครับ